สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมนครตะลอนวัว นะครับอยู่ที่ตลาดโคกระบือนะครับบ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับมื้อนี้เป็นนัดส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เดี๋ยวราคางัวสิเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง เบิ่งนะครับเอาติดตามเบิ่งครับผมนครตะลอนวัวครับ ต่อรอง ตอกปอกปอกอยู่นี่ ไง ตอกปอกปอกอยู่นี่
เจ็ดหมื่นครับผม
แม่สาวนะ
แม่สาวครับ
แม่สาวเปิดไว้อยู่เจ็ดหมื่น
ครับผมเจ็ดหมื่นครับ เจ็ดหมื่นครับ
อ๋อเปิด เดี๋ยวนะหามุมก่อน เออเปิดไว้เจ็ดหมื่น
ครับผม
แม่สาว
ครับผม
หัวโล้นบ่
หัวรุ่นครับหัวรุ่นครับ
ลูกลูกไผครับนี่ พ่อ
ลูกแบบสปริงเดย์คือผม
โอ้ลูกสติงเล่
ครับผม
เป็นลูกสติงเล่
ครับผม
โอ้สติงเล่นะครับสูงประมาณเท่าไหร่นะพ่อนี่ร้อย สามสิบ ห้าเนาะ
ครับร้อยสามสิบห้าครับผม
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับผม
ร้อยสามสิบห้า
ครับ
พ่อพ่อพ่อรู้ว่างัวจักปี
ว่าสิ สิบสองปีแล้วครับผม
โอ้สี่สองปีแล้วนะครับเด้อเป็นแม่สาวเด้อครับเด้อ
ครับผม
เป็นแม่สาวนี่ครับแข้งขา บ่มีตำหนิเนาะขาเพิ่น
ครับผมมองนี้ครับ
ลูกสติงเล่เด้อครับสีสวยสวย นะครับสีแดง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  นะครับเนื้อหนาหนาอ่างท้องดีๆนะครับ นี่ครับเป็นแม่สาว ไม่มีตำหนินะครับ นี่นี่ครับเบิ้งเบิ้งถ่ายเพิ่นครับถ่ายเพิ่นนี่สวยสวย นะครับนี่นี่ ถ่ายเพิ่นนะครับสวยสวยครับ ลูกสติงเล่ <laughs> เจ็ดหมื่นบ่คนว่า อ่า อ่า ลูกลูกสติงเล่เลย <laughs> นี่ครับล่ำตัวเพิ่นเงี้ยวๆสวยๆครับหน้าตาก็สวยๆนะครับหัวโล้นแล้วครับหัวโล้น ไง เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เจ็ดหมื่นครับผม
เจ็ดหมื่นถ้วนเนาะเบอร์โทรเด้เบอร์โทรเด้
เจ็ดหมื่นส่วน โอ้ขอโทษนี่ครับผมเอาไปเลยลืมไป
อ่าศูนย์เก้าเก้า สองสองหก
ครับ
เก้าแปดหนึ่งศูนย์
ครับโลวันเชียงใหม่
โอ้บ้านเชียงใหม่
ครับผมอำเภอโพไซจังหวัดร้อยเอ็ด
เบอร์นี่แม่นบ่เบอร์เบอร์ตีแท็กนี่แม่นบ่มันมีสองเบอร์อยู่นี่
ครับผมครับ ครับผม เอาวันทุกคอครับผมวันทุกคอ
อ๋อ
เห็นบ่
เบอร์เบอร์ใด
เบอร์วันทุกคอเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์
ครับผม
หนึ่งศูนย์ห้า เก้าหนึ่งสามสี่
ครับ นี่ละเบอร์นี่นะโทษติดแท้
โอ้
ครับผม
เบอร์นี่เนาะ
ครับผม
เบอร์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า
ครับผม
เก้าหนึ่งสามสี่เบอร์นี่เนาะ
ครับผม
โอ้ครับ
ห้อยโลวันเชียงใหม่
แม่นบ่ตัวนี้
แมนแมนครับ
อันเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้เปิดสาวหกห้าร้อยครับผม
เดี๋ยวเด้อ
ครับผม
เศร้าหกห้าร้อย
ครับผม
เป็นแม่สาวคือกัน
แม่สาวคือกันครับ
เป็นแม่สาวคือกันสูงประมาณร้อย สามสิบนี่เนาะ
ครับผม
ร้อยร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบห้า
เออร้อยยี่สิบห้านะ
ร้อยยี่สิบห้า จักปีพ่อรู้บ่ครับนี่จักเดือนนี่
จักปี ประมาณบ่
ประมาณ
ประมาณ ครับปีก็ ปีประมาณปีห้าเดือนนี่แหละครับ
โอ้เนี่ย หน้าตาก็สวยอยู่ เอาเอานี่ แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ครับผมผมมีครับ
บ่มีตำหนิ แม่สาวน้อยๆนี่ครับประมาณปีกลัวๆ เอาปีกลัวๆนี่ครับเอา อ่าสีสวยๆสีเขาออกเขาขาวนี่ครับมนมน เมืองบรรทายเพิ่นนี่ เบอร์โทรเบอร์เก่านี่เนาะ
อ่าเบอร์เก่าครับผม
เบอร์โทรเบอร์เก่า
ร้อยโลวันเชียงใหม่
อ่ะ งัวจากเชียงใหม่
ครับผม เชียงใหม่น้องคำนี่แหละ
เชียงใหม่ลองคำ
เออวันเชียงใหม่นี่แหละ
โอ้บ้านเชียงใหม่ลองคำ
ตำบลเชียงใหม่นี่แหละ
หูหูหูนี่ประเภทหูนี่เปิดไว้เท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่ หกหมื่นห้า บ่ เปิดไว้ที่หกหมื่นห้าแม่ใหญ่ๆครับเอา โอ้โห โอ้คนนะครับสูงขนาดเลย สูงร้อยเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยหกสิบสามเนาะโอ้สูงเลยนี่ใหญ่งัวแม่นี่เนาะ ใหญ่ขนาดเลย
หาหญ้าบ่คุ้มมันใหญ่แล้วก็ได้
<laughs> กินหลายบ่ โอ้นะครับเอา ร้อยหกสิบสามนะครับความสูงของเพิ่น
ข่อยเคยได้แล้วงัวใหญ่จังซี่ล่ะ
ร้อยหกสิบสาม
กินหญ้านี่รถไถนึงก็บ่อิ่ม
เบิ่งบรรทายเพิ่น บรรทายเพิ่นนะครับสวยๆ เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่ ลูกสองตัวเดี๋ยวนี้ท้องว่างบ่ครับ เดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ ได้ลูกมาแล้วสองตัวพร้อมจะผสมเนาะท้องว่างนะครับเด้อ ได้ลูกมาแล้วสองตัวแยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ท้องว่าง เอานี่ครับเบิ้งบันท้ายเพิ่นนี่ โค้งหางไงๆสูงร้อยหกสิบสามนี่สูงขนาดเลยครับนี่ นะครับเครื่องเพิ่นดำๆนะครับ นี่นี่ครับ เนื้อหนังเพิ่นก็ดีครับ สี่โค้งบ่มีปัญหาเลยครับเด้อนี่สีสวยๆเต้านมเพิ่งแยกลูกไปเนาะครับเนาะ เต้านมเพิ่งกำลังเหี่ยว เอานะครับ แข้งขานี่บ่มีบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ ขาทกขาถอนเล็บเพิ่นก็บ่มีปัญหานะครับเนี่ย นี่นี่ครับหน้าตาเพิ่นเชื่องเชื่องครับ หูยาวๆนี่ครับเอา สายหูครับสายหู นี่ครับ เชื่องเชื่องเอาคุณพ่อกำลังบ่ายกำลังลูบ นาเลี้ยงครับ หกหมื่นห้าเนาะ เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสามเก้า
หกสามเก้า
เจ็ดศูนย์ห้าหก
เจ็ดศูนย์ห้าหก เอาพี่น้องอยากได้โค้งสางง่ายๆครับนี่ สีสวยๆไปเลี้ยงนะครับเอาโทรมาได้ครับเด้อเบอร์อยู่ใต้คลิปนี่แหละครับ อยู่ใส่ไม่ได้อ้วน โอ้นี่วะ
ผมไม่ว่านี่ว่างามนี่
โอ้มาอยู่พี่แล้วบ่เนี่ย เปิดไว้เจ็ดหมื่นแปดเนาะ
โอ้ <laughs> เป็นมวยแล้ววะ
อ่ะ
รับรถ
ลูก
สามตัววัวลูกแรก
สามตัว
ฮะ
ว่าแฝดก็ว่าได้เห็นม้ามกันครับสามตัวน่ะ
โอ้มาน้ำกัน
แม่ตัวนึงผู้ตัวนึงครับมันลื่นคอกเดียวกัน
ใส่ใส่ใส่ลูกคนเนี่ยลูกตัวนี้
นี่ลูกตัวนี้ครับ
ตัวเถิกบ่
มาลูกมันตัวเติมครับ
โอ้ตัวนี้มาน้ำซื่อๆนี่
ตัวนี้มาน้ำแต่ว่าขายไปน้ำกันแล้วครับเจ็ดหมื่นแปด
โอ้ไปน้ำกันโอ้สามตัวนี่
ขายยก ยกสามตัวเนี่ย
สามตัวนี่เจ็ดหมื่นแปดเลย
ครับ
แอน
สามตัวไปเลย
นะลูกคนตัวผู้คือสีสวยเลยเนาะ
สวยครับให้ลูกงามครับหัวสด
แดงจึง
โอ้หอยลูกงามงัวสดนั่นแม่เพิ่นเป็นลูกแรกบ่
หัวลูกแรก ลูกแรกครับ
เป็นลูกแรก
แม่ได้พ่อนั่น
จากว่าแฝดก็ว่าได้ ว้าว
<laughs> นี่นี่นี่
มันคือน้ำกันนี่กินนมเจ้าเดียวกันนี่แหละจนไงน่ะ
อ๋อ อ่า
มันอยู่น้ำกันขาย
สูงประมาณจักร้อยสามสิบนี่แหละครับแม่ นะครับลำตัวยาวๆดีๆอยู่ครับเนี่ยเอาเชื่องเชื่อง อันนี้ลูกเพิ่นนะครับเป็นตัวผู้นี่ลูกเพิ่นนี่ครับ เป็นตัวผู้นะครับ
ได้เจ็ดสิบแปดพ่อ
<laughs>
สามตัวน่ะ ลูกแม่ลูก ได้ทั้งผู้ได้ทั้งแม่
สามตัวพ่อนั้นอยู่ได้เอาไหม <laughs> ไปได้สาม
ว่าว่าได้เรียกว่าลูกผู้ลูกแม่เลย
อ่า
ว่าแฝดก็ว่าได้
แฝ <laughs> ดลูกเพิ่นตัวแรก
นมไม่พ่อ
ลูกเพิ่นตัวเท่าใดตัวนี้
อะไรวะครับ
ลูกตัวนี้ตัวเท่าใดเพิ่น
ตัวนี้ครับนี่
เออตัวที่เท่าใดเพิ่นนี่
ตัวที่แรกครับลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อตัวผู้นี่ครับนี่
ลูกแรกครับสดอยู่เลย
งัวลูกแรก ยังสดๆอยู่เนาะ
ครับกินยาดีอยู่
ท้องว่างบ่ได้นี่ท้องว่างบ่
ต้องว่างครับต้องว่าง
ท้องว่างแต่ว่ามื้อนี้นี่สิสิไปทั้งสามเนาะ
ครับไปสามครับ
ตัวนี้นี่บ่แม่นลูกเพิ่นแต่ว่ามานํกันเป็นคอกเดียวกัน
มาน้ำกันแต่ว่าไปน้ำกันไปเลย
อ่า
กินนมน้ำกันพ่อ
กินนมนำกันบ่
กินน้องน้ำกัน
แต่ว่าเป็นเป็นเป็นตัวเมียบ่ตัวนี้บ่
เขากินนมมาน้ำกันเลยนี่ แม่น่ะแม่นี่น่ะ
แม่
โอ้ตัวนี้ตัวเมีย
ครับ
ตัวนั้นตัวเถิก
แม่น่ะ
นะครับ
มีทั้งผู้ทั้งเมีย
กินนมน้ำกัน
แม่น่ะ
ไปน้ำกัน ซ้ำแฝดซ้ำ ซ้ำแฝด เปิดไว้ที่
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดหมื่นแปด
ครับ
เบอร์โทรนี่อ้วน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
สามแปดสามเจ็ด
สามแปดสามเจ็ด
จ้าแม่อ้วนงาม
แม่อ้วนง่วงงาม
เท่าไหร่ก่อนแม่ลูกนี่
<laughs>
อยากได้เจ็ดสิบแปดดีกว่า
ใช้แม่ลูกมันดิ
ขอบคุณหลายเด้อ
ตัวน่ะ
เบิร์ดสามตัว
แม่ตัวนึง
<laughs> อันนี้ห้องห้องใหญ่บ่เนี่ย แม่นอยู่ โอ้ยห้องห้องนอนบ่ เปิดมาใช่ละ
เปิดไปหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้า อันลูกตัวเมียบ่ครับบ่ ลูกตัว
แม่นคักๆนะครับ
ลูกลูก
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ลูกตัวผู้ ไปแล้วพูดครับลูกคนลูกตัวผู้เนาะ เป็นเป็นลูกตัวเท่าไรของเพิ่นครับน่ะ
ตัวสองบ่ครับ
โอ้ตัวสอง ท้องว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้
ว่างครับว่าง
ว่างเนาะ แม่ใหญ่สูงประมาณเท่าไรล่ะนี่
ที่ร้อยสี่ห้า
ร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบห้าเนาะวัดมาแล้วนะครับร้อยสี่สิบห้าใหญ่ครับเป็นแม่ที่ใหญ่ นะลำตัวเพิ่นยาวๆครับลำตัวยาวๆนะครับ เนื้อหนังก็ดีๆนะครับซี่โครงไม่มีปัญหาเนาะ รับประกันตำหนิแข้งขา
รับประกันเบิด
รับประกันหมดเต้านมเล็บแข้งขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเด้อ นี่ครับ
แม่แดง ไปว่าใส่แล้ว
อ่า บั้นท้ายเพิ่นนะครับ หางยาวๆเอา
หกหมื่นห้า
ลูกเพิ่นจักไปใส่เนาะพุ่นแม่นบ่พุ่น
พูดพูดเข้าแดงๆพุ่น
นี่นะ
ว่าพูดนี้พูดอยู่
เป็นตัวผู้
ผมปล่อยมันมาสั่น
เป็นตัวผู้เนาะลูกตัวผู้เด้อครับเด้อแม่ลูกตัวผู้ เปิดไว้เท่าไหร่กันล่ะ
หกห้าครับ
หกหมื่นห้าเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
หกแปดหกสาม
หกแปดหกสาม งวดจากไสล่ะ
บ้านเชียงใหม่นะครับ
โอ้บ้านเชียงใหม่มานำกันก็พ่อใหญ่นี่ บ้านเชียงใหม่ลองค่ำ นะครับลูกเพิ่นผมทายได้ที่แรกนะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นไปใส่ ของท่านบ่นี่แม่นี่
ไผครับ
บ่ไม่แม่น ของของ
เอานี่
<laughs> ของไผเนาะครับนี่
สามแปดพอ
อะ ของท่านบ่
แม่นครับ
โอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สามสิบแปด
สามสิบแปด แยกลูกเพิ่นไปแล้ว แยกลูกเพิ่นไปแล้วเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ว่าลูกสองตัวสามตัว
รสองตัว
สามตัวครับ
สามตัวแล้วท้องว่างบ่เดี๋ยวนี้
ว่าง
ท้องว่างเนาะกันแม่นไปผสมกับตัวที่สี่บ่
แม่นครับ
เออตัวที่ได้ลูกสามตัวแล้วเด้อครับเด้อนี่ นะครับท้องยังว่างอยู่นะครับพี่น้องนำไปเลี้ยงกับหันผสมกับเป็นตัวที่สี่แล้วครับ เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย สูง
สี่สิบ
ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบบวกเนาะ ร้อยสี่สิบบวกเด้อครับเด้อ รับประกันตำนี้แข้งขาเนาะ เต้านมเลย เพิ่งแยกลูกไปเนาะ เพิ่งแยกลูกไปบ่เต้านมเพิ่นกำลังเหี่ยว แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ยัง
รับประกันตำหนิเด้อครับ นี่หน้าตาเพิ่นก็เชื่องเชื่องเลยครับ ได้ลูกมาแล้วสาม เด้อ ท้องว่างอยู่ครับ พี่น้องนำไปเลี้ยงก็ผสมเป็นตัวที่สี่นะครับ นะครับเอาให้ลูกดีดี นะครับเพราะว่าเลี้ยงลูกมาแล้วสามตัว นี่บั้นท้ายเพิ่นนะครับนี่บั้นท้ายเพิ่น บ่บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ นี่ครับเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะ
สามแปดพ่อ
สามหมื่นแปดเบอร์โทรเด้อครับ
เบอร์น้ำพ่อกำนัน
อยู่ไสพอกำนะ
นั่นนั่นนั่งอยู่หั่น ไอ้หมวกดำ
โอ้
เอาน้ำพ่อ สามแปดตัวเลย
สามแปดเดี๋ยวเบอร์จะลงไว้ใต้คลิปด้วยครับเปิดไว้เท่าไหร่แม่สาวนี่ครับ
เปิดไว้สามสอง
สามหมื่นสอง เป็นแม่สาว จักปีพ่อรู้บ่
โอ้โหได้บาทนี่ผมว่าสิประมาณปีสามปีสี่นี่ละ
เออ เออประมาณประมาณปีกว่าๆนะครับเนาะ
ปีสามเดือนสี่เดือน
แม่สาวน้อยนะครับเด้อประมาณปีกว่าๆนะครับ
เครื่องครบหางลากดินหมด
เออหางยาวๆบั้นท้ายสวยๆนะครับเอาโคกหางใหญ่ๆนะครับ
เอามาต่อรองได้
เครื่องดำๆหางยาวครับเนี่ยสวยฝ้อยหางยาวๆใหญ่ๆบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ว่าว่าบ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิแข้งขาเพิ่นก็บ่มีตำหนิ
ประกันให้
ประกันในขาทกขาถอนบ่มี
โอ้สำหรับผู้เงินหน่อยก็ซื้อเลี้ยงได้อยู่
อ่า นะครับ
ผู้เงินหลายก็ซื้อตัวงามมาละ
อ่า <laughs> นี่ครับหน้าตาเชื่องเชื่องนี่ครับเอาแม่สาวหน่อยเด้อครับเด้อนี่เพิ่งนี่ครับเอา นะครับ สำหรับผู้อยากเลี้ยงงัว ย่อมๆเนาะ
ครับราคาย่อมๆผู้เงินหน่อยสำหรับผู้เงินหน่อยอยากเรียกอยากเลี้ยง
อ่า ลำโตเพิ่นก็สวยอยู่ครับยาวๆอยู่ครับเพิ่นยังอายุน้อยอยู่นี่ครับ ซี่โครงก็บ่มีปัญหาครับไม่มียุบบ่มีหยังเลย
ลูกเรือบ่มีครับประกันให้ตำหนิ
ประกันเลยนี่ครับเอาสี นี่แหละครับ
สีสีสีนั่นละ
อืม เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
แปดหกหกห้า
แปดหกหกห้า
หัวอยู่เสียระพุ่มครับ
โอ้เสรภูมิ ขอบคุณหลายๆครับ มีบ่ครับ
บ่แต่เดียว
มีตัวเดียว โอ้โห เถิกไง เปิดไปเท่าไหร่ครับเถิกไงนี่
เปิดไว้สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ด โอ้ใหญ่เนาะ
ไปงามพอ
สูงเท่าไหร่ครับนี่
พอพันฮะ
สูงเท่าไหร่นี่
โอ้ยบนร้อย ห้าสิบอยู่อ่ะ
ร้อยห้าสิบได้อยู่เพราะว่าสูงใหญ่เลย นะครับ งัวจักปีพ่อรู้ป่ะครับ พ่อรู้ป่ะจักปีงัวนี่
งัวงัวปีเดียว
งัวปีหนึ่งแต่ว่ามันใหญ่เนาะ
ครับ ในในไว้
ใหญ่นะครับอนาคตพอพันธุ์ไหนครับนี่ งัวปีเดียว
ผสม หลอด
ผสมไผ่มากครับนี่
ก็จำบ่ได้เขาเจ้า
โอ้
บ่ได้เอาให้
แต่ว่าเป็นลูกเป็นลูกผสมหลอดมากเนาะ เอานี่ครับ แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่บ่บ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิขาเพิ่นใหญ่ๆครับนี่แข็งแรงเลยนี่นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับนี่เป็นพ่อพันธุ์ ลำโตเพิ่นก็ใหญ่ยาวๆ เนื้อหนังดีๆนั่นหนานี่ครับเอา นะครับเนื้อหนังดีๆนั่นหนา นี่ครับ แข้งขาเพิ่นนะครับสูง นี่นี่ครับเบิ้งบันท้ายเพิ่นเด้อครับนี่เด้อ นี่บันท้ายเพิ่น ใหญ่ๆหางยาวๆนะครับ
มกเออ
อ๋อพี่น้องอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ได้เลยครับนี่ พ่อพันธุ์คุมฝูง พ่อพันธุ์คุมฝูงได้ครับนี่ นี่นะครับเอา นี่ผมถ่ายเบิ้งนะครับเด้อนี่ พ่อพันธุ์สวยๆนะครับหน้าตาลอยๆครับนี่ นะครับเป็นลูกของผสมหลอดแต่ว่าพ่อพ่อมันจำไม่ได้ว่าเป็นเป็นหลอดผู้ใดนะครับ สีก็สวยๆอยู่ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับนี่
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรผมจำ <laughs>
<laughs>
ศูนย์เก้า
เอาเบอร์โทรนี่ศูนย์เก้าสอง ห้าหนึ่งห้า
ครับ
หกสองห้าเจ็ด
ครับผม
ศูนย์เก้าสองห้าหนึ่งห้าหกสองเก้าเจ็ดด้วยครับเด้อ
ครับอยากได้เป็นพ่อพันธุ์
เอา อยากได้เป็นพ่อพันธุ์นะครับโทรมาเลยครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ นี่ง่ายๆนี่ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม คือได้พอ
เมื่อกี้นี่ของท่านไหนมานี่ นี่ไหมว่าไหนแล้วเด้อ ว่าไหนแล้วอยู่เมื่อกี้ เพราะว่าคอยคอยงอกแงกให้เจ้าบ่เห็นเมื่อกี้ เปิดไว้เท่าไหร่ก็
หกสิบครับ
โอ้สามห้าสามห้าสามห้ากับเศร้าห้าเป็นแม่สาวทั้งสองเนาะ อันแม่สาวนี่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยยี่สิบบ่ เออได้ร้อยยี่สิบเนี่ยแม่สาวนะครับแม่สาวน้อย นะ นี่นะครับเบิ้งบันไทยเบิ้งแข้งขาเพิ่นไม่มีตำหนิเนาะ ไม่มีตำหนิเลยครับเอานาเลี้ยงครับเป็นแม่สาวน้อย นะครับ ประมาณปีกว่าๆนี่ครับนี่ประมาณปีกว่าๆนะแม่นี่ครับ ประมาณปีกว่าๆนี่ครับหน้าตาเพิ่นก็เชื่องเชื่อง แข้งขารับประกันนะครับบ่มีตำหนิ นี่นะครับ แม่นี่
เก้าหาครับ
สาวหา สาวน้อยคือกันเนาะถ้าได้ฮอดปีได้เนาะ เออประมาณประมาณส้นปี เอาแม่สาวน้อยนะครับ มาน้ำกันเฮี้ยงกันลองซองอยู่นี่ อ่าเอานี่ครับ สูงประมาณสักร้อยสิบห้านี่ครับแม่นี่ เอาร้อยสิบห้าแม่แม่สาวน้อยนะครับน้อยๆนี่ครับ นะครับสองหมื่นห้าได้ครับนี่เด้อ บ่มีตำหนิแข้งขาบ่มีตำหนิครับ นะครับ สูงประมาณร้อยสิบห้าตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับนี่เด้อ นะครับ ตัวนี้สามสิบห้าตัวนั้นยี่สิบห้าเนาะ อันนี้สามหมื่นห้านะครับเด้อแม่นี่ แม่นี่สองหมื่นห้านะครับ เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
แปดสี่สามแปด
แปดสี่สามแปดเนาะ เอาขอบคุณหลายๆ แม่นี่เปิดเท่าไหร่เนาะนี่
เปิดสามหาครับ สามหา
สามหาเนาะสามหมื่นหาเนาะ เป็นแม่สาวอยู่เนาะ สามหมื่นห้าพันนะครับเด้อนี่สูงประมาณสักร้อย ยี่สิบห้าเนาะ
อร่อยยี่หาเนี่ยละ
ร้อยยี่สิบห้า นะครับ สูงร้อยยี่สิบห้าเป็นแม่สาวนะครับนี่เนื้อหนังเพิ่นก็ดีดีครับเนี่ยเอาพี่น้องเบิ่งเด้อ นะครับดูคางดูหยังบ่มีปัญหาครับซี่โครงก็สวยอยู่ นะครับงัวยังน้อยอยู่เนาะพ่อพ่อหูจักว่าจักปีงัวนี่
สองปีกว่าเลย
สองปีกว่าแล้วนะครับ พร้อมจะผสมแล้วเนาะ
ครับผมแล้ว
โอ้พร้อมจะผสมแล้วเด้อครับเนี่ยเด้อ แม่สาวแข้งขารับประกันเนาะครับเนาะ
เขารับประกัน
ไม่มีตำหนิเลย
เรียบดีพ่อ
เออ
กล้องดีเลยนะเรียบมาก
เล็บดีเล็บสวยเอาม้วนลงของพ่อคุณว่าซ้ำเล็บมา นี่นี่ครับเนี่ยเอา แม่สาวสองปีกว่านะครับ พร้อมที่ผสมนี่ครับบันท้ายเพิ่นเอา นี่นี่นี่เอานะครับ นี่เนื้อหนังเพิ่นดีดีครับสีสวยๆนะครับนี่ติดแสงแดด นาเลี้ยงครับนาเลี้ยง เป็นแม่สาวนะครับยังทันทองจักเตืออยู่แต่ว่าพร้อมที่ผสมนะครับ เด้อ
ผสมแล้ว
ฮะ
พ่อผสมแล้ว
เออพร้อมผสมนะครับ พร้อมผสม เอาพี่น้องเอาไปเลี้ยงกับผสมเลยนะครับ
ที่นี่พ่อสมัย
เบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
แปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง
แปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง งวดจากไสเนาะพ่อ
จากคนทอง
โอ้โพ้นท่องลอยเอ็ด เออเออแม่สาวเนาะ
สามหมื่นสอง
ขอบคุณหลายๆนะครับ ถ้าพี่น้องเบิ้งกับมาโดนนะครับขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับ เอาพี่น้องเบิ้งแล้วนะครับก็จะลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำเด้อครับนครตะลอนวัว ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
แขวแดงมันสิว่าแขวบินที่ขาวเฮานี่แหละที่เห็นบ่อยเลยขาวมาขายให้อยู่ เอาอีกินน้ำเจ้าของมาหนึ่งขายสิบเจ็ด สามสิบ เจ้าของสามสิบกว่าไปเปลี่ยนเขาเนี่ย